สะพานรักสารสิน สองสองหนึ่งหก ณ ที่นี้จะมีเราตลอดไป ผลงานการกำกับลำดับที่ เจ็ด ของผู้กำกับขุนพลเพลงใต้เอกชัยศรีวิชัย ร่วมสร้างสรรค์ผลงานโดยไผ่ร้อยกอ ร่วมกับแม่เรียงฟิล์มและ เอ็ม Picture พร้อมจัดงานเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ไปเมื่อวันก่อน โดยมีเพื่อนพ้องร่วมแสดงความยินดีกันอย่างคับคั่ง พร้อมทั้งร่วมชมภาพยนตร์สะพานรักสารสินแน่นโรงภาพยนตร์ที่ สิบสี่ เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์รัชโยธินกันเลยทีเดียวครับ
ใต้ทั้งคู่ด้วยแบบมองว่ามันจะแบบโชว์ความเป็นใต้ยังไง
โชว์ความเป็นใต้ยังไง คืออันดับแรกเลย ภาพของภูเก็ตและพังงาคือสวยงามมากๆจริงๆค่ะในภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะ และที่สำคัญคือไม่ได้เป็นแค่หนังรักของพระกับนาง เป็นหนังรักทั้งครอบครัวเพื่อนพี่น้องทุกอย่างครบมากเลยค่ะ
อาเอกนะคะ
ครับ เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะครับ ซึ่งเป็นวัฒนธรรมของคนใต้ ที่บ่งบอกถึงอัตลักษณ์ความเป็นตัวตนของของคนใต้อย่างดีที่สุดครับ
จูนจูน
ซึ่งเป็นภาพยนตร์ที่เป็นลายเส้นป๋า หลายคนได้ชมภาพยนตร์ป๋าในทุกๆเรื่องจะเห็นได้ว่าเกี่ยวกับวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณีปฏิบัติ และแน่นอนที่สุดความเป็นใต้หรือภาษาใต้ ป๋าถ่ายทอดออกมาให้คนได้เห็นแล้วว่าปากใต้บ้านเราเนี่ยมีสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอย่างที่น้องฟ้าบอกสวยงามครับ ผมอยากให้คนติดตามครับ
ค่ะอาเอกชัยเมื่อกี้พูดบนเวทีไปนิดนึงว่ามันมีวัฒนธรรมที่เราเห็นใน trailer เป็นการล่องเรือของชาวมอร์แกนยังไงคะคุณอา
ก็ก็เป็นเรื่องของพิธีลอยลอยเรือลงเลของชาวมอแกนนะครับ ซึ่งน่าจะไม่ไม่ค่อยได้เห็น เพราะมันก็ไม่ไม่ได้มีใครถ่ายทอดออกมาบนบนจอภาพยนตร์ และสำคัญกว่านั้นก็คือลิเกป่า
ค่ะ
จะจะไม่ค่อยได้เห็นต้องได้เห็นในภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ แล้วพระเอกนางเอกก็เอาไปฝึกลิเกป่า
ค่ะคุณอาอันนี้คือความแตกต่างจากสะพานรักสารสินในในเรื่องอื่นๆที่มันเคยออกอากาศ
อ่าผมผมไม่ไม่ไม่อยากจะบอกว่ามันแตกต่างหรือยังไง เพราะว่าผมไม่ได้ไม่ได้สร้างทำหนังเล่าในแบบของต้นฉบับที่เขาเล่าไว้
ค่ะ
อันที่เป็นหนึ่งแล้วก็คือเป็นหนึ่งเลย เพราะว่าของอาเปียกนี่ถือว่าสูงสุดแล้ว แต่สิ่งที่ผมอยากเล่าผมเล่าในมุมของผม
อ่า ค่ะ
เล่าในมุมของผมว่าโกดำเป็นแบบนี้ แม่เป็นแบบนี้ มีน้องชายเป็นแบบนี้ ลูกสาวเป็นแบบนี้แล้วพ่อรักลูกในแบบฉบับที่ผมอยากเล่าครับ
ก็น่าจะไม่ไม่ซ้ำแน่นอน
แต่พูดได้ว่าเอาจริงๆน้องฟ้าถึงแม้ว่าจะเป็นเด็กใหม่
ค่ะ
ผมกล้าพูดได้ว่าฝีมือการแสดงเขาไปได้ไกล คือเล่นได้ได้ดีมาก ส่วนไพศาลผมกล้าพูดไม่ได้ว่าชมลูกต่อหน้าตรงนี้นะ ในหนังทั้งหมดที่เขาเล่นมา เรื่องนี้เขาเล่นดีที่สุดเลย ส่วนน้องอิดนะครับ ก็ถือว่าเป็นเด็กใหม่ล่าสุดก็ก็มีความน่ารักในแบบฉบับของเขาที่เป็นตัวเชื่อมระหว่างพระเอกกับนางเอกในภาพยนตร์นะครับ
ค่ะคุณอาเห็นว่ามีคนบอกว่าตัวเลขมันมีความหมายด้วยสองสองหนึ่งหก
สองสองหนึ่งหกหลายคนถามว่าเอ๊ะพศผิดหรือเปล่า
เออ
สองสองวันที่ยี่สิบสองคือวันที่เขาพบศพ แล้วพศสองพันห้าร้อยสิบหกครับ
อ่าก็คือ
คือถ้า
ตามเรื่อง
ต้องบอกก่อนอย่างนี้ว่าสะพานรักษาศีลเนี่ยผมได้รับอนุญาตมาจากพี่เป็ดเชิญยิ้ม ซึ่งพี่เป็ดเป็นคนขอโทษลูกเป็นคนตั้งชื่อเรื่องนี้ เพราะนั้นผมได้ลิขสิทธิ์มาจากพี่เป็ดจากปากนี่แหละบอกว่าเฮ้ยมึงเอาไปทำได้แต่ถ้าเรามาทำสะพานรักษาศีลมันก็น่าจะมีตัวตนของพี่เอกอยู่ในนี้ด้วยก็คือสองสองหนึ่งหก
ก็เลยใส่ชื่อ
ขยายลงไปใช่ครับลูก
ค่ะพี่เอกไม่แน่ใจว่าเป็นครั้งแรกไหมคะที่มีแบบเนี่ยคนใต้ถ่ายทอดเยอะมากๆในสะพานรักสารสินเวอร์ชันนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออจริงๆหนังที่พี่เอกทำมาทุกเรื่องอ่ะก็จะมีภาษาใต้เป็นหลักอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่สำหรับในเรื่องนี้ก็
เหมือนที่ผ่านมาผู้กำกับอาจจะไม่ใช่ชาวใต้อะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่เอก
เอ่อเที่ยวนี้ก็จะมีตัวละครที่ไม่ใช่คนใต้อย่างพี่นายแต่พูดใต้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องไปฟังพี่ปีพี่จิ๋วพี่ชาเกตคำก็ไม่ใช่คนใต้แต่พูดใต้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะเอามาที่สองฝั่งนี้บ้างค่ะเป็นอีกตัวละคร
ค่ะ
น้องน้องสิงหา
หนึ่งที่สำคัญเหมือนกันแล้วก็น้อง
อ่ะน้องสิงหาอ่ะให้น้องสิงหาก่อน
เล่าถึงบทบาทตัวเองนิดนึงค่ะ
ครับผมก็ อ่าบทบาทของน้องอิดเนี่ยก็เป็นน้องน่ารักใสๆแล้วก็ส่วนมากจะมีความผูกพันกับพี่สาวนะครับพี่สาวแล้วก็เป็นตัวเชื่อมระหว่างพระเอกกับนางเอกเดี๋ยวมีความน่ารักในหนังเดี๋ยวต้องไปดูครับผมต้องไปดู
เหมือนพระเอกเป็นคนโนราเราก็คนโนราเหมือนกัน
ใช่ครับผม
ยังไงยังไงได้มีความเป็นโนราอยู่ในนั้นไหมหรือเอาอะไรมาประยุกต์
อ่า ไม่มีเลยครับ
ไม่ไม่ไม่มีพระเอกไม่เป็นโนราลูกพระเอกขับรถสองแถว
ไม่มีไม่มี ใช่
อ่า
หมายถึงชีวิตจริงชีวิตจริง
อา
อ๋อ อันนี้เขาเป็นนายหนังตะลุง
อ่าครับผม
อ่า
ใช่ครับ อ่าในในเรื่องนี้ก็ไม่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 ได้มีบทบาทนั้นนะครับผมแต่ว่าก็มีบทบาทน่ารักน่ารักกับพระเอกด้วย
อ่าโอเคโอเคเห็นว่า
ด้วยครับ
ศึกษาจากคนจริงที่ยังมีชีวิตอยู่ในเหตุการณ์นั้นด้วยไหมคุณอาสัมภาษณ์คุณแม่อะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆเราไม่ได้ทำเรื่องให้ตรงกับชีวิตของของท่านทั้งสอง เราแค่เอา เขาเรียกว่าการเล่าสู่การเล่าสู่และเงาของภาพของข่าวว่ามูลเหตุอะไรที่ทำให้เขาจะต้องไปจบชีวิต แต่ส่วนในเรื่องของการเดินเรื่องในเรื่องของเอ่อ ความเป็นมาของตัวละครอย่างพระเอกในเรื่องโกดำเนี่ย โกดำไม่ใช่ลูกของแม่ทองแท้จริง เอ่อเป็นลูกของชาวมอร์แกนคือชาวทะเลก็เลยมีประเพณีการลอยเรือลงเลเกิดขึ้นในทะเลเนี่ยเพราะว่าพระเอกในเรื่องนี้ คือพระเอกของสภารักษาศีลสองสองหนึ่งหกเนี่ยอาจจะไม่ได้ตรงกับโกดำในชีวิตจริง ครับผม
ดัดแปลง
ใช่ครับผม
โอเคฝากค่ะฝากเวลาสุดท้ายแล้วค่ะ
อ้าวไพศาลลูกตื่น
ชวนหน่อยชวนหน่อยชวนดูหน่อย
มีเรื่องแล้ว
ฝากภาพยนตร์เรื่องสะพานรักสารสินด้วยนะครับ วันที่สิบเก้ามกราคมนี้นะครับ
สิบเก้ามกรานะอย่างมกรานะอย่าง
มกราคมครับ
มกราคม
ครับ
อ้าวถ้ามกราคมทำไมอะมีนไม่บาทเนอะต้องทำอะไรต้องทำอะไร
ครับ ต้อง กุมผ้ามันพันไว้แล้วครับ
แหมกุมภาพันธ์เห็นไหมได้หนึ่งมุกแล้วใช้ได้
ครับผม
อ่า
สิบเก้ามกราคมครับทุกโรงภาพยนตร์ครับ
อ้าวน้องฟ้าครับลูก
ฝากกันไปด้วยนะคะ ภาพยนตร์เรื่องสะพานรักสารสิน สองสองหนึ่งหก ค่ะ พี่น้องชาวใต้แล้วก็พี่น้องทั่วประเทศทุกคนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับพี่ปูครับ
ค่ะฝากไว้ด้วยค่ะ อยากให้ทุกคนได้มาได้รับได้รู้ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของเรื่อง สะพานรักสารสิน สองพั สองร้อยสิบหก
สอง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 หนึ่งหก
สองสองหนึ่งหกนะคะแล้วก็เอ่อจะได้รู้ว่าความรักที่แท้จริงอ่ะมันเป็นยังไง
ครับผม
จะได้มารู้เลยค่ะ รู้อย่างถ่องแท้แล้วเดี๋ยวจะได้เข้าไปดูในโรงภาพยนตร์จะได้รู้จริงๆอีกรอบหนึ่งค่ะ
ครับ
ค่ะ ฝากด้วยค่ะ
อ้าวสิงหาลูก
ครับผมฝากสะพานรักสารสินไว้ด้วยนะครับสำหรับ ผู้ชมที่อยากจะ ดูในมุมที่ผู้กำกับจะเล่านะครับว่าผู้กำกับจะเซอร์ไพรส์ในมุมไหน
อืม
จะเล่าเอ๊ะเหมือนกับ ที่ผ่านมาหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับผมติดตามกันนะครับ สิบเก้า มกราคมนี้ครับผม
ท่านผู้ชมครับ เรื่องที่ถูก ถูกทำถูกนำมาเสนอ แต่ละครั้งแต่ละครั้งมันมี the best ของมันอยู่เองอย่าเอานี้ไปเปรียบเทียบกับอันโน้นอย่าเอาโน้นไปเปรียบเทียบกับนี้เพราะต่างต่างต่างระยะต่างเวลาต่างความคิด ขึ้นอยู่ที่ท่านผู้ชมจะให้ความรักและพิจารณา แบบไหนยังไงแต่ภาพยนตร์เรื่องนี้วันนี้ผมขอขอบคุณพี่ปูอีกครั้งหนึ่งหากไม่มีปูนาตยานาตยาจันรุ่งภาพยนตร์นี้ไม่สมบูรณ์ครับขอบคุณพี่มาก
โอ้ยขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะ